หิวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอามะม่วงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เอามะม่วงนะ กินมะม่วงเนาะ เดี๋ยวไปเอามะม่วงมาให้นะอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่ะอ่ะ เอามะม่วง อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะมะม่วงตรงนี้กินได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยเออเออเออ ใหญ่ไปไหมอ่ะลูก ใหญ่ไปไหม เออนี่แหละลูกแท้ได้ใช่ไหม ใหญ่ไปไหมลูก ใหญ่ไปปะ โอ้ยลูกจับเก่งจังเลย โอ้ยทำไมลูกจับเก่งจัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยตกตกตก เอาเอาไปกินไหนอ่ะ โอ้ยมันลูกใหญ่ไปเหรอลูก จะเอาไปไหน
มันฝังม้าไปเหยียบมันฝังกับผ้าเลย สลัดไม่ออก
อาจารย์ลูกสาวอาจารย์มา ลูกจะเอามะม่วงไปไหนมันหนักเหรอลูก
โอ้ยเอาขึ้นไปได้ยังไง
โอ้ย
ลูกใหญ่นะ โอ้ยเนี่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 ยโอ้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 
เอาไปได้ยังไง
โอ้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  โอ้ยฟันเธอมิเหยินไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เออเนี่ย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 ไปแล
โอ้โห โอ้ย้แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ว ดูห้านี่นี่ข้างล่างนี่
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไหนอ่ะ ไม่ดูเธอไม่ทันแล้วเนี่ย เออเอามาใส่ตะกร้าหน่อยลูก เอามาใส่ตะกร้าเร็ว ใส่ตะกร้าเอามาใส่ตะกร้า มันหนักจะหิ้วไปทำไม โอ้ย จะหิ้วไปไหนเอามาใส่ตะกร้ากินมาลูกมา ตายละไปไหนแล้วเนี่ย เอามาใส่นี่แล้วเนี่ยเอามาใส่นี่ตะกร้าเนี่ย ไปหลบมุมละ เอา เอา เอาเอาทิ้งแล้วแล้วมานี่ละทิ้งแล้วแล้วมานี่ <laughs> จะกินข้าวเหรอไม่เอามะม่วงเหรอ
อุ้ยแล้วก็
ตายแล้ว แล้วมาจะเอาข้าวที่ไหนให้เนี่ยฮะ โอ้โอ้อย่ากระโดดมาหามานะมากลัว
สั่งข้าวอยู่สองกล่องป่ะมะ นี่อยู่น้ำเลย
หิวน้ำด้วย โอ้ยจะกินข้าว ทำไงดีอ่ะ
ไปหาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไปขอป้าพึ่งก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อ๋อพี่เพนข้าวมาไง อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินดอกสลิดไหม
ข้าว ข้าวม้าไงอ๋อใช่ใช่
นิดนึง
อ่ะอ่ะ โอ้ยนิดนึงก็กิน
อืม
ลูกติดข้าวเหรอ
ใช่ดูดิ ยังไงก็ต้องออกเป็นข้าวปกติข้าวกล้องไม่กินนะหมา
ก็ก็ก็ใช่ไงข้าวกล้องของม้าน่าจะไม่กินอ่ะ ให้ให้มะม่วงก็ไม่ชอบเหรอลูกลูกชอบข้าวเหรอ ทำไมลูกไม่กินมะม่วงอ่ะ โอ้ยหิวมากเลยเหรอ ลูกท้องหรือเปล่าเนี่ยหืม ท้องใช่ไหม ท้องใช่ไหมคะ ท้องใหญ่เลยเนี่ย
ดอกสลิดเธอกินปะเนี่ย ไอ้ดอกสลิดเธอกินป่ะ
ระวังเขากัดนะ
กินป่ะ
ไม่กินกินแต่ผลไม้
อ๋อ
ไม่กินผัก หนูไม่กินผักหนูไม่กินผัก หนูไม่กินผักจ้าหนูไม่กินผัก
อืมใกล้มากเลยโอเค
ท้องใหญ่มีลูกปะเนี่ยหืม
อืม
มีลูกเปล่า
ท้องเขาแดงแดง
อ้วนขึ้นไหมเนี่ย
หรือม้าข้าวใกล้จังหวะ
ใช่อ้วนขึ้นหรือเปล่าลูกโอ้ยน่ะมีท้องแดงๆโอ้ยท้องอ้วน
ท้องแดงจริง
เออน่าจะมีลูกแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตัว ดูม้าดิจ่อแบบชิดจะติดไปอยู่แล้วนะ
พอมาเขาจะทำยอดไลค์ของเขา ทำยอดไอ้นี่รีวิวของเขา
แล้วคนดูเยอะมากเลยนะเป็นพันเลยนะ
พยายามเดี๋ยวพอเขาเข้า ยูทูบ ปุ๊บเขาจะทำ
เออทำแบบ
นี่เขาเขาก็ต้องมาลุ้นยอดเขาถือว่าได้
ไปหิวมาจากไหนเนี่ยหืม ท้องใหญ่เลย ก็ท้องเขาเลยแบบน่าจะต้องการพวกข้าวน้ำตาลอย่างนี้นะ
มันก็ไม่นะ
ไปเลี้ยงลูกเหรอ ผลไม้ก็ไม่เอา มะม่วงไปค้างไว้อยู่กิ่งนั้นอ่ะ โอ้ย เกลี้ยงเลยโอ้ยต้องได้เอาข้าวไว้ให้ลูกแล้วมั้งเนี่ย พอไหมลูก ไม่อิ่มพี่เพน
โอ้ไม่อิ่มจะมาโมโหเรา